สวัสดีครับ รายการตอนนี้มีชื่อว่าวิมายะประวัติศาสตร์เขมรไทย เป็นการหยิบตัวอย่างแบบเรียนของประวัติศาสตร์เขมรนะครับ ที่สร้างภาพมายาหรือว่าภาพลวงตา ซึ่งก่อให้เกิดความเกลียดชังคนไทย คำว่าวิมายะเนี่ยที่จริงผมนำมาจากชื่อปราสาทพิมาย วิมายะคืออะไร มายะก็คือมายาหรือว่าภาพมายา ส่วนวิมายะก็คือความจริง เป็นการเปิดภาพมายานั้นออก เพราะฉะนั้นวิมายะประวัติศาสตร์เขมรไทยในที่นี้ จึงตั้งใจที่จะนำเอาแบบเรียนเนี่ยนะครับ มาวิเคราะห์เพื่อให้เห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลัง มนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติที่รักคนยากแต่เกลียดคนง่าย แล้วก็ประวัติศาสตร์ชาตินิยมเนี่ยมักจะใช้ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องมืออยู่บ่อยครั้ง คือประวัติศาสตร์ชาตินิยมมันมีทั้งที่เป็นด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะครับ ในด้านมืดหรือว่าด้านที่เป็นสีเทาๆหน่อยเนี่ย จะสร้างชาติขึ้นมาโดยทำให้คนเนี่ยรู้สึกเกลียดคนอื่นหรือว่าชาติอื่น แล้วก็จะมีผู้นำที่อาสาขึ้นมานำทัพเพื่อที่จะไปกำจัดบุคคลคนนั้น ชาตินิยมแบบนี้ถือว่าเป็นชาตินิยมแบบสีเทาๆหน่อยอะ ผมขอใช้บทความของอาจารย์ศานติ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศานติ ภักดีคำ ที่วิเคราะห์แบบเรียนไทยในแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชา เป็นบทความที่ลงในศิลปวัฒนธรรม นานมาแล้วล่ะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเอามาพิมพ์ใหม่ครั้งหนึ่ง ผมอ่านบทความนี้แล้วก็โทรไปเช็คกับไกด์เขมรที่รู้จักกันนะครับ ว่าแบบเรียนของกัมพูชาปัจจุบันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า เขาก็ให้ความเห็นว่าโดยโครงโดยภาพรวมก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ คือจะเล่าในแบบเรียนว่าเสียมหรือไทยเดิมอยู่ที่ยูนาน ต่อมากษัตริย์ไทยสองพระองค์ได้ตีหลอกแย่งเอาเขตสวรรคโลก ขับไล่เจ้าเมืองเขตเขมรออก แล้วตั้งเป็นราชอาณาจักร ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนต้นคือช่วงประมาณสักสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งถึงสมเด็จเจ้าสามพระยาแล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเล่าว่ากองทัพไทยมักจะรุกรานประเทศเขมรเป็นประจำ แล้วหลอกตีเอาเมืองพระนครไปได้ถึงสองครั้ง สยามเอาวัตถุมีค่าและจับชาวเขมรไปเป็นเชลยจำนวนมาก ถัดจากนั้นนะครับ ทัพสยามได้รุกเข้ามาจับพระบาทศรีราชาได้ พระองค์สวรรคตในประเทศสยาม ทรงมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งพระนามเจ้าพระยาอุง ซึ่งสยามขังไว้ที่ประเทศสยาม แล้วก็ถัดมาเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ชาวเขมรมีทัศนคติลบมากที่สุดช่วงหนึ่งเลยนะ ซึ่งอาจารย์สันติก็เขียนเปิดหัวเอาไว้ว่า สงครามครั้งที่สมเด็จพระนเรศทรงตีเมืองละแวกในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก มีผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวกัมพูชามาก แบบเรียนประวัติศาสตร์ได้เสนอภาพความเสียหายของกัมพูชาในครั้งนั้นว่า การตีกรุงละแวกโดยชาติเสียม มีผลวิบากเลวร้าย ต่อจากนี้ประเทศเขมรต้องพบกับความวิบัติ ตกเป็นรัฐเล็กอยู่ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ นี่เป็นครั้งที่สามแล้ว ซึ่งเขมรต้องสูญเสียตำรับตำราไปหมด นักปราชญ์บัณฑิต กวี ถูกศัตรูกวาดต้อนเอาไปประเทศของเขา แล้วก็นอกจากความเสียหายที่ได้รับจากสงครามเมืองละแวกนะครับ กัมพูชายังไม่พอใจที่เอกสารไทยบันทึกว่าสมเด็จพระนเรศทรงกระทำพิธีประถมกรรมนักพระสัทธา เพราะตามหลักฐานของกัมพูชาระบุว่านักพระสัทธานั้นหนีไปได้ ในขณะที่ของไทยนะครับ บางส่วนเนี่ยจะบันทึกว่าสมเด็จพระนเรศเนี่ยให้เอาเลือดมาล้างพระบาท นอกจากแบบเรียนเนี่ยยังปรากฏเป็นตำนานเรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นตำนานพระโคพระแก้ว ตำนานนี้ไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะแต่เป็นเรื่องเล่าของชาวบ้าน ตำนานเล่าว่าพระโคเนี่ยเป็นศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นพี่ของพระแก้ว แล้วก็เลี้ยงพระแก้วมาจนโต เวลาเลี้ยงเนี่ยก็พระโคก็จะกินหญ้าแล้วก็เคี้ยวบด เสร็จแล้วด้วยความเป็นศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็จะคายออกมาเป็นอาหารทิพย์ แล้วก็พอพระแก้วนะครับเติบโตขึ้นเติบใหญ่ก็ได้เป็นพระราชบุตรเขยของเจ้าเมืองละแวก คราวนี้กิตติศัพท์ของพระโคศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระแก้วก็ล่วงรู้ไปถึงกรุงศรีอยุธยา พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็เลยปรารถนาอยากได้พระโคพระแก้วมาไว้ในพระนคร ก็ส่งทูตมาท้าประลองชิงบ้านเมือง พระโคเนี่ยรู้ว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะหุ่นพยนต์ที่ทางอยุธยาทำขึ้นมา ก็เลยหลบหนีแล้วก็เอาพระแก้วกับนางเผาซึ่งเป็นภรรยาของพระแก้วเนี่ยไปด้วย แต่ว่านางเผาเนี่ยตกลงมาเสียชีวิต ในขณะที่พระโคกับพระแก้วก็ถูกจับตัวไว้ นำตัวไปยังกรุงศรีอยุธยา เป็นเหตุให้สรรพวิชาทั้งปวงที่อยู่ในท้องของพระโคถูกนำเอาไปไว้ในเมืองไทย หลังจากนั้นเขมรก็เสื่อมลงจนกระทั่งถึงปัจจุบัน พระโคพระแก้วเนี่ยอาจารย์สันติภักดีคำวิเคราะห์เอาไว้ว่า คือในเนี้ยเป็นฉากของเมืองละแวก สมัยพระนเรศก็จริงอยู่ แต่ว่าการเสียพระโคพระแก้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่อยุธยาไปตีเมืองพระนคร แล้วก็ได้พระยาแก้วพระยาไทยพร้อมกับรูปภาพประติมากรรมทั้งปวง มาไว้ที่อยุธยา เหมือนกับเป็นการยุบรวมอะ เอาฉากนี้มาผสมกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็กลายเป็นตำนาน แล้วก็อาจารย์สันติยังตั้งข้อสังเกตว่าพระโคเนี่ย เนื่องจากว่าเขาเคี้ยวหญ้าใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คายออกมาเป็นอาหาร เลี้ยงพระแก้วจนเติบโต ฟังดูก็เหมือนกับเป็นการต่อยอด ระหว่างพระโคก็คือสัญลักษณ์อารยธรรมเดิมก็คือในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ยี่สิบซึ่งตอนนั้นกัมพูชาโบราณน่ะ ยังเป็นสมัยยุคขอม นับถือศาสนาฮินดูมีพระโคด้านบนมีพระศิวะ ส่วนพระแก้วเนี่ยเหมือนกับเป็นอารยธรรมในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเป็นต้นมา จะมีบุคคลที่ชื่อว่าพระยาแก้ว เป็นเหมือนกับบรรดาศักดิ์ของพระมหาอุปราชนะครับในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบที่ถูกจับซึ่งเป็นเหมือนกับเบอร์สองเบอร์สามของกษัตริย์เขมร ถัดมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ในแบบเรียนของกัมพูชาบางฉบับนะครับ จะเล่าถึงว่าเหตุการณ์นี้ขุนนางเขมรเป็นขบฏ และก็ไทยเนี่ยล่อลวง พระองค์เองได้เสด็จไปเมืองสยามพระองค์เองก็มีบัณฑูรว่า ขอให้พระเจ้าสยามเอาเขตทั้งสองนี้แต่เฉพาะในเวลาที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ เมื่อสวรรคตไปต้องคืนให้เขมร แต่ล่วงมาหนึ่งปีนั้น พระองค์เองก็สุคตไปก่อน ดังนั้นแล้วพระตะบองและเสียมราบก็ถูกไทยหลอกลวงเอาตลอดไป ประวัติศาสตร์กัมพูชาจะเข้าสู่ยุคที่สว่างขึ้นนะก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าจะมีเล่าว่า แผ่นดินเขมรได้กลับคืนสู่เขมรด้วยความช่วยเหลือของฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สยามคืนเขตต่างๆรวมถึงเขตพระตะบองแล้วก็เสียมราช แต่พอมาถึงในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็มีนโยบายแบบชาตินิยมนะครับ ก็จะมีการกล่าวเอาไว้ในแบบเรียนในหนังสือสังคมวิชาเขมร เล่าถึงนโยบายชาตินิยมว่า นโยบายชาตินิยม ให้ประเทศสยามกลืนเอาแผ่นดินเขมรได้โดยง่าย โดยมุ่งหวังเอาแม่น้ำโขงเป็นพรมแดน นโยบายนี้จะประพฤติไปตามวิธีประมวลชนชาติไทย โดยจัดเอาไว้ว่า เขมรมีประเพณี ความเชื่อ ศาสนา เหมือนกับประเทศไทย เหตุนี้แผ่นดินเขมรทั้งหมดต้องรวมเป็นแผ่นดินของชาติไทย แล้วก็แบบเรียนจะมาสุดกับเรื่องราวปราสาทพระวิหาร ข้อความจะมีว่า ปราสาทพระวิหารได้กลับคืนมาเป็นของเขมร ปราสาทพระวิหารเป็นปราสาทเขมรหลังหนึ่ง สยามได้นำทัพมากำกับเอาปราสาทของเรานี้ ด้วยการข่มขู่ เขมรได้ร้องเรียนถึงศาลโลก ตุลาการได้ตัดสินความให้เขมรชนะ ผมอ่านทีแรกเนี่ยก็รู้สึก ไม่เห็นด้วยในหลายๆจุด เพราะว่าตัวคอนเทนต์หรือว่าตัวเนื้อหาเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่ว่าคุณผู้ชมเก็บความรู้สึกที่ว่าคอนเทนต์ไม่ตรงเนี่ยเอาไว้ก่อน ในคลิปนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ชมมาวิเคราะห์อุดมการณ์ที่อยู่เบื้องหลังคอนเทนต์มากกว่า คือไม่อยากให้ดูส่วนที่เป็นเนื้อหา อยากให้ดูเบื้องหลังที่อยู่เนื้อหา เบื้องหลังสำคัญนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นอุดมการณ์ชาตินิยมของเขมรที่เขาพยายามที่จะจูงใจให้คนในชาติเนี่ยสร้างชาติด้วยความเกลียดชัง คือการสร้างชาติเนี่ยเป็นได้สองแบบนะ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็คือสร้างด้วยความรัก แต่ถ้าเป็นสีเทาๆดำๆเนี่ยก็คือสร้างด้วยความเกลียด คราวนี้มนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติที่รักกันยากแต่ว่าเกลียดกันง่าย เพราะฉะนั้นผู้นำในบางยุคเนี่ยเขาจะอาศัยธรรมชาติที่คนเนี่ยเกลียดกันง่ายเนี่ยมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติ แทนที่จะบอกให้คนรักกัน เขาจะบอกให้คนเนี่ยไปเกลียดคนอื่น แล้วก็ผู้นำเนี่ยจะยกตัวขึ้นมาเป็น เหมือนกับผู้นำทัพของคนในชาติ เพื่อที่จะอาสาไปปราบคนคนนั้นหรือว่าชาติชาตินั้น อันนี้เป็นวิธีการที่ผู้นำในหลายๆชาติเนี่ยใช้มาหลายๆครั้งนะครับ ตลอดประวัติศาสตร์โลก คราวนี้ พัฒนาการของความเกลียดชัง หรือว่าพัฒนาการของความขัดแย้งนี่มันจะมีทั้งหมดสาม stage หรือว่าสามลำดับขั้น ขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นอุดมการณ์ที่ออกเป็นสีเทาๆหน่อยแบบนี้แหละ โดยใช้แบบเรียนเนี่ยเป็นเครื่องที่ปลูกฝังให้เกิดความรู้สึก ขั้นที่สองเนี่ยนำไปสู่การทะเลาะวิวาท คือมีวิวาทะกัน โดยลืมที่จะวิเคราะห์ตัวแบบเรียนตัวเองไปละ ขั้นที่สามเนี่ยมันจะยกระดับกลายเป็นสงครามสาดกระสุนกัน นึกถึงสงครามเวียดนามก็ได้ ตอนที่คนอเมริกาเนี่ยไปถึงประเทศเวียดนาม แล้วก็ไปยิงไปรบกันกับชาวเวียดกง ซึ่งตอนที่ยิงกันเนี่ยบางทีเขาก็ตั้งคำถามว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดที่ว่าคนอเมริกาเนี่ยเกลียดชังชาวเวียดกงถึงขนาดที่ต้องฆ่าไปได้อย่างไร ที่จริงเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรเขมรกับไทยเนี่ยมันก็ไม่ถึงจุดนั้นหรอก คือจะขัดแย้งถึงเลเวลสามได้เนี่ยมันต้องมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ด้วย ไม่ใช่ขัดแย้งแค่ทิฏฐิอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้เหมือนกับผมก็วิเคราะห์ให้ฟังอ่ะ ให้เห็นว่าสุดทางของเรื่องนี้มันอยู่ที่ไหน จะได้เข้าใจ แล้วก็เราจะได้ตัดสินใจได้ถูก ที่ผมเอาแบบเรียนมาเป็นตัวอย่างเนี้ย คือไม่อยากให้คุณผู้ชมอินกับคอนเทนต์ที่อยู่ในแบบเรียนนะครับ คือคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่แล้วนี่ใครก็ทราบเนาะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยถอยออกมายืนห่างๆ หรือว่ามองจากข้างบนก็ได้ แล้วมองไปเห็นเบื้องหลัง คือมองเห็นอุดมการณ์สีเทาที่อยู่เบื้องหลังแบบเรียนเนี้ย เพื่อที่จะได้เท่าทันนะครับ แล้วก็เห็นความจริงอีกมุมหนึ่งว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ถูกเขมรด่านะ แต่รวมถึงชาวเขมรที่อ่านแบบเรียนนี้ด้วย